ป้าแกะ
เอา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 ไปหยอดเอง เอาเอาเอาอะไรหยอด
เอาเปลือกมันแกะออก มันจะมีร่องมันอยู่ นี่ มันจะมีร่องอยู่ตรงกลางนี่ร่องร่องเออแล้วก็แกะออกนะ นะเห็นไหมเขาเป็นแบบนี้ อืม
วิธีการแกะหอยเนาะค่ะ ที่เพิ่นแกะตามพื้นบ้านเพิ่นที่อยู่หน้าตรงดอนหอยหลอด แล้วเพิ่นก็สิเอากาบหอยอีกอันหนึ่งมาแงะด้านข้างไปจั่งซี้ แล้วก็แงะด้านข้างไป ให้มันสุดแล้วมันสิหลุดออก แบบนี้เลยค่ะ หลุดออกเป็นตัวจั่งซี้เลยนี่ นี่ค่ะได้มาแล้ว แต่วิธีที่ง่ายที่สุดนะคะ ต้มน้ำร้อนลวก ต้มน้ำร้อนเดือดๆ เราก็เอาหอยหลอดนี่ลงไป มันก็สิหลุดออกมาจากเปลือกหอย ล้างทำความสะอาดแล้วก็เอาไปประกอบอาหารได้เลยค่ะ หอยหลอดนะคะ ได้มาสดๆ วิธีการแกะกาบเปลือกหอยหลอดออกเนี่ย ง่ายๆเลย ต้มน้ำร้อนๆค่ะ นี่น้ำร้อนเขาต้มแล้วเรียบร้อย เทลงไป หอยมันก็สิหลุดออกจากเปลือก เห็นบ่คะ หลุดออกมาแล้วเรียบร้อย นี่ เราก็เอาไปล้างทำความสะอาด หลังจากนั้นก็เอาไปประกอบอาหารได้เลย หลุดออกมาเลยค่ะ อันนี้ก็เอาไปประกอบอาหารได้เลยค่ะ เอากาบมันทิ้งแล้วเราก็เอาแต่ตัวหอยไปหลังจากที่หอยนะคะ เนี่ย พอมันถึกน้ำร้อนแล้วเนาะ มันก็หลุดออกมาเลย นี่ นี่ค่ะ มันหลุดออกมาเป็นจั่ง นี่จั่งซี้เลยนี่ อืม นี่ค่ะ หลุด อ่า ง่ายดีเดะล่ะนี่ พอมันถึกน้ำร้อนแล้ว นี่หลุดเลย แต่มันร้อนค่ะ มันร้อนอยู่ อืม ค่ะนี่ เป็นตัวสวยๆเลยนี่ ร้อนเด้อ น้ำร้อน สวยงามเลยค่ะ แล้วก็เอาไปล้างทำความสะอาดอีกจากน้ำสองน้ำ เพื่อให้ดินให้ทรายนี่มันออกเนาะ เราก็สิได้เอาไปเฮ็ดแนวกินแซ่บๆสู่กันกิน ง่ายๆค่ะ ส่ำนี้ล่ะ วิธีการแกะหอยหลอด เป็นอีกวิธีหนึ่งก็คือที่เป็นวิธีแกะกาบอะค่ะ
ท่านเสียชีวิตก่อน
นั่นมัน นั่นคือ
ยายแห่งกองทัพเรือ
ต้องการแบบได้ตัวสดๆออกมาจากกาบหอยเลย
พลเรือ
แต่วิธีเนี่ยพอลวกแล้ว ปึ๊บ เราก็สามารถจิ้มกับน้ำจิ้มแซ่บๆได้เลย บ่ว่าสิเป็นน้ำจิ้มซีฟูด น้ำจิ้มหวานก็ได้ค่ะนี่ ง่ายๆเลย เพราะว่าน้ำนี่เดือดๆสุดๆ แล้วเราก็เอามาใส่ หอย หอยก็สุกแล้วเรียบร้อย พร้อมรับประทาน